จะตื่นเต้นเพื่อ เอาใหม่นะ คลิปนี้ตะลุยกินซอยปรีดีต่างหาก พาไปกินร้านเบเกอรี่ที่ส่งออกทั่วประเทศ
ใช้เวลากว่า 4 วันในการทำเลยนะ
บะหมี่เป็ดย่างหมูกรอบขายแข่งเซเว่น
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เพราะว่าเขาเปิดเกือบ 24 ชั่วโมงเลย
เกี๊ยวหมูที่ไส้แน่นจนแป้งห่อไม่มิด
สงสัยอะว่าทำไมมันอร่อยขนาดมันอร่อยมากเลยนะ
ฟู้ดทรัคเจ้าประจำที่กินมาเกือบ 10 ปี
เป็นร้านที่แบบกินมาเนิ่นนานมาก เนื้อแน่นมาก
และอื่นๆอีกมากมายในซอยปรีดีสุขุมวิท 71 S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 
จมูกพาไป พากินร้านเด็ด ร้านนั้นไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบ ท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่น พาคุณไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไปนะคะ วันนี้จมูกพาแป้งมาอยู่ที่ย่านสุขุมวิท 71 หรือว่าปรีดีนั่นเองนะ ร้านที่จะพามาตะลุยกินวันนี้เป็นร้านที่แบบสั่งไปกินที่บ้านบ่อยมากเขาบอกว่าอร่อยทุกร้านไม่จกตาแน่นอน ส่วนการเดินทางนะ นั่งรถไฟฟ้ามาก็ลงได้ที่สถานีพระโขนงเลย แล้วก็ต่อพี่วินหรือว่ากระป๋อเข้ามานะ แต่ส่วนใครที่ขับรถมาต้องเช็คที่จอดกับทางร้านอีกทีนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวแป้งอ่ะจะคอยเช็คคอยบอกให้ระหว่างพาไปกินนะก่อนจะไปตะลุยกินวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พามากินด้วยกันบ่อยๆ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว ตามกินไปกันเลย เริ่มกันที่ร้านแรกนะ พามาลองท้องเบาๆกันก่อนเลยที่ร้านคองกี้เบเกอรี่นะ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยปรีดี 41 นะ หรือว่าซอยเอกมัย 22 ร้านนี้ถ้าขับรถมาก็คือจอดที่นี่ได้เลยนะ กว้างมาก จะบอกว่าร้านนี้เป็นเทพแห่งขนมปังครัวซองพายอะไรเงี้ย แล้วก็อีกเพียบ และแถมร้านนี้เขายังแบบอบขนมปังอะผลิตส่งให้โรงแรม 5 ดาว แล้วก็ร้านอาหารทั่วประเทศเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆ อยากกินแล้วอะไปกัน
บรรยากาศร้านเหมือนอยู่ในสวนเลยนะทุกคน ดูดิ มันน่ารักมากๆเลยเนาะร่มรื่นสุดๆ แล้วในร้านก็แบบสบายๆเนาะ เหมือนอยู่ในบ้านน่ะ แต่เป็นบ้านที่มีขนมปังให้เลือกเต็มไปหมดเลย ใครชอบของหวานก็คีบขึ้นมา ใครอยากกินของคาวก็มีให้เลือกหลากหลายสุดๆ ครัวซอง เดนิส ซาวโด บาเก็ต เซียบัตต้า แล้วก็พายต่างๆ อารมณ์เหมือนเราเดินเข้าร้านขนมปังตามห้างอะนึกออกใช่ปะ แต่อยู่ในบ้านน่ารักน่ารัก
นี่เราสั่งมา 2 อย่างนะ จะบอกว่า 2 ตัวนี้เป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะ ทีเด็ดร้านนี้อย่างแรกเลยอ่ะก็คือความใส่ใจของเชฟโจนะ เชฟโจอ่ะเลี้ยงยีสต์ขึ้นรูปโดอะไรเงี้ยทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยนะ ดูแลขนมทุกชิ้นเหมือนลูกเลยอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็แบบหอมน่ากินมาก ขอกินเลยได้ไหม เอาเป็น sourdough ครัวซองก่อนละกันนะ อันนี้เป็น sourdough ครัวซองนะ ตัวนี้ 120 บาท ก็คือใหญ่มากนะทุกคน ดูดิโครงแบบดีมากแบบดูฉ่ำเนยมากนะ ดูดิ อยากกินขอหั่นเข้าปากเลยแล้วกันนะคราวนี้กินครัวซองมันก็จะเลอะๆแบบนี้นะทุกคน อร่อยมากตัวแป้งข้างนอกอ่ะกรอบมากเลยนะเพราะเขาอุ่นร้อนให้เราอีกทีก่อนมาเสิร์ฟเขามีแบบ poppy seed หรืองาขี้มอนมาข้างบนเนี่ยนะก็คือเพิ่ม texture ในการเคี้ยวกรุบๆชั้นข้างในก็คือฉ่ำเนยมากคือครัวซองร้านเนี้ยเป็นร้านครัวซองที่แบบฉ่ำเนยอ่ะฟูฉ่ำเนยกินเปล่าๆอ่ะไม่ต้องทาแยมทาอะไรอย่างอร่อยเลยนะกินกับกาแฟนี่คือจบเลยมื้อเช้าถูกใจมากอันนี้แล้วก็ตัวใหญ่มากอิ่มได้เลยนะแล้วก็จะแอบบอกว่าตัว sourdough ครัวซองอ่ะเขาใช้เวลากว่า4วันในการทำเลยนะกว่าจะออกมาเป็นเมนูเนี้ยเอาจริงๆไม่เคยเห็นเมนูนี้ที่ไหนเท่าไหร่เลยนะเรียกได้ว่าแบบหายากมากอะถ้าใครมีที่ไหนที่แบบเป็นสไตล์ sourdough ครัวซองก็คอมเมนต์บอกได้นะจะตามไปกินเป็นทาสรักครัวซองมากเดี๋ยวดูเมนูต่อไปกันเลยนะเป็นตัวเด็ดเหมือนกัน Aussie meat pie นะอันนี้200 บาทน่ากินไหมหนักๆเลยอะทุกคนแล้วก็อุ่นร้อนมาด้วยนะอยากกินอะเดี๋ยวจะผ่าให้ดูเลยนะว่าข้างในอ่ะแบบน่ากินขนาดไหนไส้ก็คือแบบล้นๆจุกๆเลยนะทุกคนตัวไส้อ่ะก็คือเขาใช้เวลาเคี่ยวกว่าแบบ 3-4 ชั่วโมงเลยนะอยากกินมากขอกินเลยได้ไหมกินแล้วนะอุ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรเราทำได้นะเฮ้ยทำได้เปล่าอ่ะ ทำไม่ได้ รสไม่ได้จัดมากนะกินเข้ากับแป้งพายอ่ะคือหอมแบบหอมแบบมีมิติอ่ะคือตัวพายอ่ะเขาก็หอมเนยใช่ไหมแล้วก็ตัวไส้เนื้อที่เขาเคี่ยวมานานๆ 3-4 ชั่วโมงอ่ะมันมีความหอมเครื่องเทศหอมพริกไทยชอบตรงที่รสเขาไม่ได้จัดแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบสไตล์แบบซอสมะเขือเทศแบบนั้นอ่ะวิชอบมงลงมากร้านนี้อร่อยจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะต้องมากินให้ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไป และก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะเพราะว่าร้านสุดท้ายอ่ะเป็นร้านที่แบบรับขนมปังจากร้านเนี้ยไปรอติดตามด้วยนะว่าจะน่ากินขนาดไหนขอบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนเป็นแบบสวรรค์ของเด็กอ้วนอย่างเรา
และขาดไม่ได้ในทุกคลิปก็คือต้องกินเส้นนะเพราะแป้งอะเด็กเส้นฮ่าฮ่าล้อเล่นนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านคลองตันบะหมี่หยกเป็ดย่างนะร้านตั้งอยู่ปากซอยปรีดี 31 ที่จอดรถอะก็คือจอดริมถนนได้เลยนะร้านเนี้ยก็คือเขาเปิดมา30 กว่าปีแล้วนะสำหรับแป้งอะเป็นร้านที่แบบหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาทุกคนเพราะว่าเขาเปิดแบบเกือบ24 ชั่วโมงเลยนะเปิดตั้งแต่ 6:20 ถึงตี 5เลยแอบเห็นเป็ดกับหมูกรอบน่ากินมากไปสั่งกันเลยดีกว่าตามมาเลย ชามใหญ่มากเราได้มาแล้วนะอันนี้เป็นบะหมี่แห้งเป็ดย่างหมูกรอบชามนี้60 บาทแต่ว่าเป็นบะหมี่หยกนะทุกคนดูนี่เขามีสีเหลืองกับหมี่หยกสั่งเขาได้เขาจะมีน้ำราดหมูแดงอะราดมาให้กินเลยดีกว่ามา เส้นเขาลวกมาพอดีมากเลยนะกรุบๆเล็กๆแบบไม่แข็งนะคืออุ้ยถูกใจเส้นมากคลุกกับน้ำราดเดี๋ยวจะชิมเป็ดให้ดูดีกว่า เป็ดนุ่มเลยนะไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็ไม่เหนียวด้วยแล้วก็หนังเป็ดเขาอะเห็นสีแบบแดงๆส้มๆแบบนี้แต่หอมมากเลยนะเขาย่างมาอร่อยมากต่อไปจะชิมหมูกรอบให้ดู เข้าปากซะดีๆ หมูกรอบก็คือตรงหนังเขาอะเค็มนิดๆด้วยนะแล้วก็ตัวเนื้อก็นุ่มมากอุ้ยพอกินทุกอย่างมันเข้ากันหมดเลยต้องมากินนะชามนี้คือให้เยอะจริงๆ60 บาทโอเคเดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วก็เจอกันร้านต่อไปนะ เงียบๆ
ร้านต่อไปจะพาไปกินเกี๊ยวที่ชอบที่สุดในย่านนี้นะ ที่เนี่ยคือสวรรค์ของคนกินทรมานคนรอนะ ดูจากพี่ไรเดอร์ได้
ร้านนี้แป้งขอพามาซูเส้นกันต่ออีกร้านนะกับร้านเฮียบิ๊ก5หม้อร้านตั้งอยู่ซอยปรีดี 16 นะปักซอยเลยริมถนนใหญ่ถ้าขับรถมาจอดในซอยปรีดี 16 ได้ก็จะมีค่าบริการชั่วโมงละ40 บาทที่เด็ดร้านนี้ก็คือเกี๊ยวทอดแบบตัวอวบๆเบิ่มๆใหญ่ๆทอดกันสดๆตรงนี้เลยนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอะไรทั้งหลายคือแบบอร่อยหมดสั่งไปกินที่บ้านบ่อยมากโดยเฉพาะเกี๊ยวทอดอยากกินเกี๊ยวทอดแล้วเราไปกินกันเลยดีกว่าไหมตามมาเลย โอเคได้มาแล้วนะอันนี้เราสั่งมาเป็นบะหมี่แห้งต้มยำชามนี้60 บาทคือล้นชามมากนะทุกคนดูดิมาพร้อมนี่เกี๊ยวยักษ์ใหญ่ไหมดูดิอ้วนมากเลยนะตับดูชิ้นใหญ่มากแล้วก็หมูชิ้นก็ใหญ่แล้วก็หมูสับแบบล้นๆจุกๆเลยนะชิมเส้นก่อนเลยดีกว่าเป็นบะหมี่เปาะด้วยของโปรด แซ่บมากเส้นลวกดีเหมือนเดิมส่วนหมูสับนะทุกคนคือมันแบบชุ่มน้ำยำอ่ะเผ็ดมากนี่ปากต้องเริ่มเบิร์นแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดก็คือต้องสั่งเนี่ยเขามีให้สั่งนะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากอันนี้เผ็ดปกติเฮียบิ๊กเป็นคนยำเองเลยเขายำมาแบบเปรี้ยวหวานเค็มแบบครบรสเลยอ่ะถูกใจเว้ยเขายำอร่อยจริงอันที่หมูชิ้นให้ดู หมูชิ้นเขาอ่ะก็คือชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่มมากเลยนะไม่เหนียวเลยอุ้ยเขาทำดีมากจริงต่อไปชิมชามต่อไปกันเลยดีกว่านี่เกี๊ยวทอดแบบจุกจุก6ตัวทุกคน60 บาทชามนี้ก็คือตัวละ10 บาท ทุกคนดูไส้มันแน่นมากอ้าวนี่แป้งบางเท่านี้หมูแบบทั้งอันเลยนะคืออ้าวนี่สั่งเกี๊ยวชามเดียวไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้วอิ่มกลับบ้านนอนได้เลย <laughs> แล้วคือเขาทอดใหม่ๆก็คือแป้งบางอร่อยมาก
คุยกับเกี๊ยวอยู่ครับ
<laughs> อร่อยจริง มันแบบสงสัยอะว่าทำไมมันอร่อยขนาดนั้นมันอร่อยมากเลยนะแบบ ไปถามเฮียบิ๊กมาแล้วเขาผสมแห้วลงไปให้แบบมีความแบบเคี้ยวแล้วมีกรุบกรุบนิดนึงเอ้ยอร่อยนี่ตัวที่2ตัวที่3แล้วดีกว่าอร่อยจริงไม่จริง ส่วนอันนี้ก็เป็นเกี๊ยวลวกนะทุกคนดูอ้วนไม่แพ้กันดูเขาจะใช้หมูวันละกี่โลเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยชิมแล้วนะ หมูขาวๆอวบๆอ้วนๆจิ้มกับซอสเปรี้ยวอร่อยแบบเฮ้ยแบบต้มก็อร่อยนะคือมันดีตรงที่ไส้เขาและแป้งเขาบางมากคือเหมือนไม่ได้กินเกี๊ยวทุกคนกินแต่หมูอ่ะจะบอกว่าทุกคำที่กินเกี๊ยวเข้าไปอ่ะเคี้ยวนานมากนะเพราะว่าหมูมันใหญ่มากแป้งเขาบางขนาดนี้เลยนะทุกคนดูดิคือมันหมูล้วนจริงๆต้องเรียกว่าแบบหมูห่อเกี๊ยวหรือว่า <laughs> ไม่ใช่เกี๊ยวห่อหมูโอเคเดี๋ยวขอไปกินต่อให้หมดก่อนนะคือเยอะมากต้องกิ้งแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปนะ เอาบะหมี่มา
เดี๋ยวร้านต่อไปไกลหน่อยนะ ต้องนั่งเครื่องไป เพราะร้านเขาอยู่ปารีสซะที่ไหนเล่าปะโถ
ร้านนี้แป้งจะพามากินปักหม้อกันนะกับร้านปักหม้อปารีสขับรถมาสามารถเอารถมาจอดที่ซอยปรีดี 5ได้เลยชั่วโมงละ20 บาทแล้วก็เดินออกมาประมาณ100 เมตรนิดเดียวก็ถึงเลยร้านเขาจะอยู่ติดถนนนะร้านเนี้ยเขาเปิดสาขาแรกอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะแต่ที่ชื่อปากหม้อปารีสเพราะว่าเขาขายอยู่หน้าโรงหนังปารีสและลูกค้าก็เรียกติดปากกันว่าปากหม้อปารีสเขาก็เลยใช้ชื่อนี้มาไม่เปลี่ยนเลยอยากกินแล้วอยากกินปักหม้อแบบแป้งบางๆตามมาเลย นี่ได้มาแล้วนะวันนี้เราสั่งมา2จานนะจานแรกก็คือปักหม้อ two-tone จานนี้70 บาทเขาจะมีเป็นแบบห่อแป้งแบบ original ปกติแบบนี้นะแล้วก็ห่อแป้งกับไข่แล้วก็โรยหอมเจียวมาแบบนี้นะเดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยนะหมูยอเขาแบบแท่งใหญ่มากนะซ่อนอยู่ในนี้ราดน้ำจิ้มก่อน1กลุ่มอันนี้กินทั้งตัวไม่ไหวนะติดคอได้เลยนะทุกคนขอครึ่งตัว แป้งเขาอะบางแต่ว่านุ่มหนึบมากเลยนะไส้เขาอะแน่นๆเลยนะมีหมูยอซ่อนอยู่ในนี้ทั้งแท่งเลยแล้วหมูสับปรุงรสมาแล้วอร่อยกินคู่กับน้ำจิ้มนะทุกคนก็คือเปรี้ยวหวานเค็มอะครบรสเลยแอบได้ยินว่าเขาใช้พริกกะเหรี่ยงด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เผ็ดจัดขนาดนั้นนะกินได้เพลินๆจะชิมแบบม้วนไข่ให้ดูนะไส้ข้างในก็คือเหมือนกันนะเปลี่ยนแค่แบบตัวนี้มีไข่เพิ่มขึ้นมาชิมเลยนะ ก็อร่อยนะแต่รู้สึกส่วนตัวจะชอบแบบ original มากกว่าเดี๋ยวต่อไปจะชิมอีกจานหนึ่งให้ดูนี่จานที่2ที่เราสั่งมาก็คือข้าวเกรียบกรอบแบบไม่ใส่ไข่นะอันนี้90 บาทไส้อะเป็นแบบเดียวกับตัวที่ชิมเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้ความพิเศษก็คือด้านนอกเขาจะเป็นข้าวเกรียบมาด้วยแบบห่อทับมาอีกทีนึงกรอบๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะชิมข้าวเกรียบให้ดูก่อนเลยแบบไม่ใส่ไส้กินเลยนะ ข้าวเกรียบเขาอร่อยมากเลยนะ มันแบบหอมงา คือดูดิเขาใส่งามาเยอะมาก แต่ว่าถ้าทิ้งไว้นานๆอ่ะข้าวเกรียบมันจะเริ่มนิ่มนะ แนะนำให้สั่งอ่ะแล้วก็รีบกินเลย เดี๋ยวจะกินพร้อมไส้ให้ดู <laughs> ทั้งคำเลยนะ ไส้ทุกอย่างพร้อมข้าวเกรียบอ่ะก็คืออร่อยมากเลยนะ มันแบบข้าวเกรียบมันช่วยเพิ่ม texture แล้วก็แบบหอมงามากขึ้นอ่ะ มากินกันได้นะ ก็คือร้านนี้อร่อยแบบเต็ม10เลย แล้วร้านเนี้ยมีคนแอบเห็นหรือยังที่เมื่อเช้าบอกว่าเขารับขนมปังมาจากร้านคองกี้ แน่งงกันเลย จะไปเห็นได้ไงล่ะเนาะ ก็ร้านเนี้ยมันไม่มี <laughs> ล้อเล่นนะไม่มี แต่เดี๋ยวไปเจอกันร้านหน้าร้านหน้ามีแน่นอน
คราวนี้ของจริงละหนึ่งในร้านที่รับขนมปังจากคองกี้ร้านแรกมา บอกเลยห้ามพลาดอร่อยโคตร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 
คราวนี้แป้งจะพามาเปลี่ยนสไตล์กันบ้างนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ W District อยู่แถวแถวปากซอยสุขุมวิท 71 กับร้าน Awesome Sauce นี่ ร้านเขาจะเป็น food truck อยู่ด้านหลังนี้นะ สีแดงแดงเหลืองเหลืองร้านเนี้ยเขาจะขาย grilled cheese sandwich เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย เป็นสวรรค์ของเด็กอ้วนอย่างเราเลยนะพลาดไม่ได้อาหารอะไรแบบเนี้ยถูกใจมาก ร้านเนี้ยก็คือเขาจะมี 2 สาขานะ อยู่ที่ W District กับ Habito Mall ก็คือจะเปิดคนละเวลากันลองไปดูในเพจเขาได้ แล้วก็จำที่บอกได้ไหมว่าร้านคองกี้เขาส่งขนมปังให้ร้านทั่วประเทศเลยร้านนี้ก็คือหนึ่งในนั้นด้วยนะ หอมมากอยากกินแล้วไปกินกันเลยดีกว่าแม้ตามมาเลย นี่ได้มาแล้วนะ อันนี้เป็น Fat Blue Cheese พาไปนั่งกินดีกว่ามา อันนี้เราสั่งมาเป็น Fat Blue Cheese อันนี้ 200 บาท ก็คือด้านในอ่ะจะเป็นเนื้อนะ แล้วก็ชีส แล้วก็หลายอย่างเลยอ่ะ <laughs> เป็นร้านที่แบบกินมาเนิ่นนานมาก กินมาน่าจะแบบ 6-7 ปีได้แล้วเนาะใช่ไหม สั่งไปกินที่บ้านตลอดแต่กินที่นี่น่าจะอร่อยกว่า กินแบบไม่จิ้มซอสก่อนดีกว่า ขนมปังด้านนอกนะทุกคนเขา grill มาแบบกรอบๆแล้วข้างในก็แบบนุ่มกำลังดีอะแล้วข้างในแบบชีสจุกๆกับเนื้อ มันเป็นแบบสวรรค์ของเด็กอ้วนที่รักอาหารแบบนี้อะอันนี้เป็นซอส homemade ที่เขาทำเองนะจะลองจิ้มดู เนื้อแน่นมากของยอดนะไส้เนื้อแบบแน่นๆเลยนะ อันนี้เหมือนเป็นสไตล์แบบซอสวาซาบิแต่มันไม่ได้จี๊ดแบบขึ้นจมูกนะ คือแบบอร่อยแบบเฮ้ยแบบเข้ากับแซนด์วิชอันเนี้ยมากอ่ะเดี๋ยวจะลองจิ้มซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ <laughs> อร่อย ซอสมะเขือเทศก็อร่อยแบบมันก็แบบเปรี้ยวหวานขึ้นมานะ เป็นอีกรสหนึ่งแต่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะซอสวาซาบิอันเนี้ยขออีกคำนะ และอย่างที่บอกนะเขาใช้ขนมปังของคองกี้ก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก grill มานุ่มกำลังดีไม่แห้งเลยนะพอดีมากรักเลยร้านนี้ร้านนี้จะบอกว่าแบบหาตัวจับยากนิดนึงนะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาจะไปออกงานตลอดมีคนให้ไปตลอดแต่อย่างที่บอกนะเขามี2สาขาฮาบิโตะกับ W District ก็ลองเช็คกับทางร้านดูได้ว่าเขาขายวันนี้หรือเปล่ากี่โมงอะไรแบบนี้จะได้ไม่มาเกอร์นะแต่ว่ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอนคืออร่อยจริงๆเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วก็เจอกันร้านต่อไปเดี๋ยวร้านต่อไปจะพาไปกินขนม นี่จาก Awesome Sauce เมื่อกี้นะเราก็เดินตรงออกมาเลยนะเจอวงเวียนแล้วเราก็เดินตรงไปอีกแล้วก็จะถึงร้านต่อไปที่เราจะพาไปนะ เรียบร้อยแล้วนะร้านสุดท้ายจบแล้วก็คือเซเว่น <laughs> ล้อเล่นข้างๆเซเว่นสิ ไอ้ร้านไอติมนี่ โอเควันนี้จะพามาปิดจบกันที่ร้านไอศครีมชื่อลินทาโร่นะร้านนี้ก็คือเป็นร้านไอติมในดวงใจของแป้งเหมือนกันถ้าไปตรงไหนแล้วมีก็คือต้องขอ1โคนอะ <laughs> ร้านเขาอ่ะจะอยู่ด้านหน้าโครงการเลยนะเหมือนที่พาเดินมาเมื่อกี้จาก Awesome Sauce ก็ตรงอย่างเดียวเห็นแน่นอนอยู่ข้างเซเว่น <laughs> ไอศครีมร้านนี้ก็คือจะเป็นสไตล์แบบเจลาโต้นะแล้วก็สาขาแรกของเขาอ่ะอยู่ที่จังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นเลยนะเป็นไงอยากกินขึ้นมาหรืออยากไปกินกันเลยดีกว่าแป้งเนี่ยแหละอยากกินตามมาเลย นี่ได้มาแล้วนะเราสั่งมา2รสเป็นรสโฮจิชะโมจิกับ Cassis orange นะโคนนี้130 บาทนี่เลือกได้2รสนะใส่ถ้วยก็ได้ใส่โคนก็ได้แต่ว่าแนะนำให้ใส่โคนนะเพราะว่าโคนนะหอมอร่อยมากติมร้านเนี้ยเขาใช้ผลผลิตผลไม้จากเกษตรกรโดยตรงไม่ใช้ผลไม้แช่แข็งหรือสารเคมีในการทำไอติมเลยนะแล้วก็เขาไม่เติมน้ำตาลเลยด้วยก็คือใช้น้ำผึ้งอ่ะให้ความหวานแทนน้ำตาลไปเลยกินเลยดีกว่าเดี๋ยวมันละลาย <laughs> ขอกินรส Cassis orange ก่อนนะสดชื่นอันเนี้ยกินบ่อยมาก อร่อยรสอันนี้อันดับหนึ่งในใจเลยอันนี้รสโฮจิชะโมจิเขาจะมีโมจิหนึบๆอยู่ในเนื้อด้วยนะทุกคนดูสิ โฮจิชะเขาแบบเข้มข้นมากนะกินโคนดีกว่า โคนเขาก็คือกรอบสดใหม่หอมเนยมากโคนเขามี2รสชาตินะรสโกโก้กับเมเปิลอันนี้สั่งมาเป็นรสเมเปิลโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเลยเดี๋ยวพาไปปิดจบกันหน้าร้าน มานั่งกินไอติมชิลๆต่อหน้าร้านนะบรรยากาศตอนเย็นก็คือดีมากเลยนะที่เนี่ยแล้วก็ร้านอาหารเปิดเยอะด้วยด้านในแบบโอ้โหมีร้านอาหารเยอะมากเป็นแบบสไตล์ส้มตำก็มีอาหารสไตล์อิตาเลียนอะไรก็มีนะแบบหลากหลายมากมาเดินเล่นกันได้นะที่นี่วันนี้ก็พามาตะเวนกินแถวสุขุมวิท71หรือว่าปรีดีกันแบบจุกๆเลยนะครบจบคาวหวานร้านก็คือหลากหลายสไตล์มากเลยนะกินเพลินมากวันนี้ก็สนุกมากเลยนะอิ่มตื้อ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะจะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆคลิปหน้าจะพาไปตะลุยที่ไหนรอติดตามด้วยนะขอไปกินไอติมให้หมดก่อนเฮ้ๆเดี๋ยวมันละลายบ๊ายบาย
ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ